สาปาระสิ สามาระจิสา เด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ว่ามึงจะเล่นอะไรแต่งเป็นอะไรนะกูชอบอยู่อย่างเดียวเมียมึงนั่งภูมิใจกับมึงตลอดเลย แต่งเป็นอะไรมันก็เหมือนแต่งอินโดมันก็ขำมันก็ชอบ
ไอ้นั่นอาหารสรรหาอะไรกูดูตลอด
ไอ้เหี้ยแล้วนั่งภูมิใจกันสองคนพี่
เออนั่งขำกูเนี่ยเครียดเนี่ย กูก็นั่งดูแล้วดูอีกคิ้วกูว่างมากอะเนี่ย
เรียกมาทำดิ
เออมาดิ
มานี่ดิ
ต้อยเหรอ
เออ กูว่าอายอาย
มานี่มานี่
มาเลยมา
แสดงว่าต้องดูมาละเอียด ต้อยมาทำให้น้องมาดู
มาทำให้น้องมาดูมาเลยมา
จะได้รู้
ไอ้ไอ้รถ
มานี่
ไม่ต้องนะ
ไอ้นั่นตัวตึงลาดพร้าว
ไม่ได้ไม่ได้
มันมัน
เออน้องมาดูก่อน
มันง่ายมากพี่ต้อยต้อย
แล้วน้อง
มันง่าย
ทำงานไหนถ่ายนู่นถ่ายนี่
ไอ้พี่เกดดูด้วยว่า ไอ้บอลเอาเชือกคล้องไอ้เวน
ระวังดิเดี๋ยวถังแตกยืมเข้ามา
แล้วที่หลังนะให้ซองอ่ะงานศพพ่อตา
พ่อตา
ให้